ลอนผมดัดแบบชิดโคนเป็นเกลียวโปเต้แบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการดัดศีรษะนี้ 7 ชั่วโมงค่ะ 7 ชั่วโมง ผมของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นผมที่ตรงแล้วก็เส้นใหญ่มีความดกหนาค่ะ วันนี้อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงนะคะ ตรงมาตลอดแล้วก็เบื่อ อยากลองเปลี่ยนลุคดูก็คือเป็นผมที่หยิกแบบชิดโคนนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งได้ติดตามผลงานของเพจช่างออน เสริมสวยกฤษณะดัดผมมหาสารคามวันนี้ตัดสินใจ มอบความไว้วางใจให้ทางร้านเรานะคะ ได้ดูแลเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผม ด้วยผมดัดหยิกเกลียวโปเต้แบบชิดโคนนะคะ ผมดัดกี่ยุคกี่สมัยก็ยังเป็นที่ชื่นชอบและก็เป็นที่นิยม ของคุณผู้หญิงหลายๆท่านเทคนิคและขั้นตอนการทำเป็นยังไง เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เราจะไปที่งานดัดเย็นนะคะ ปลายผมของลูกค้าผ่านการทำสีมาก่อน น้องทำสีผมเองนะคะ ก็จะตัดออกสักหน่อยนึงไม่มากเพราะว่าเจ้าของผมเขาก็เป็นผู้หญิงที่รักผมยาวเนาะ แต่ว่าการดัดเราจะต้องตัดออกนิดนึงเพราะว่าไม่นิดหรอก
เยอะอยู่
ปลายผมมีความแห้งแล้วก็แตกปลาย ถ้าเราดัดทับเข้าไปเลยนะคะ ผมจะเสีย นั้นส่วนพวกนี้เราต้องเอาออก โอเค
หลังจากที่เราวิเคราะห์สุขภาพของเส้นผมนะคะ แล้วเราก็ไปสระล้างความมันบนเส้นผมออกไปนะคะ ก็มาทำการตัดซอยขึ้นฐานทรง ผมของคุณผู้หญิงนะคะ น้องอุ๋งอิงเป็นผมที่เป็นผมผ่านการทำสีมาก่อนปลายผมมีความแห้งค่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ยังอยากได้ผมยาวนะคะ วันนี้เราจะดัดเย็นแบบลักษณะ ชิดโคนแต่ก็ยังคงความยาวแต่ขอ layer ขึ้นฐานทรง เพื่อให้ผมมีทรงสวยแล้วก็ปลายผมที่แห้งเสียจากการที่ทำสีมาก่อนนะคะ ตัดในส่วนที่แห้งเสียในส่วนปลายออกไป แล้วก็ได้ขึ้นฐานทรงผมที่เราจะไปที่งานดัดนะคะ งานดัดผมถ้าเราตัดซอยไม่สวยนะคะ ผมก็จะได้ทรงที่ไม่สวยค่ะ ช่างออนตัดขึ้นฐานทรงและทำการยก layer นะคะ เก็บรายละเอียดในส่วนปลายค่ะ ได้ทรงสวยแล้วนะคะ เราทำการพันแกนดัดค่ะ เทคนิคในการพันแกนดัดในวันนี้ช่างออนเสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม เลือกใช้แกนแบบโบราณนะคะ เป็นแกนดัดเย็นที่นิยมกันกี่ยุคกี่สมัยก็ยังใช้นะคะ แกนดัดนี่ช่างออนใช้มา 30 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ยังพันได้สวยได้ลอนออกมาสวย พันในลักษณะเป็นเกลียวโปเต้นะคะ แบบชิดโคนค่ะ ช่างออนจะค่อยๆพันทีละบางๆนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอเท่าๆกันทั่วทั้งศีรษะ บิดเป็นเกลียวนะคะ แบบทวิตโปเต้เลยค่ะ เราจะพันให้ชิดโคนทั่วทั้งศีรษะนะคะ ค่อยๆพันคลิปวิดีโอนี้จะยาวเพื่อให้เห็นเทคนิคและขั้นตอนการดัดเย็นนะคะ เป็นศาสตร์และศิลปะนะคะที่อยู่คู่วงการเสริมสวยมาตั้งแต่กี่ยุคกี่สมัยช่างออนก็จำไม่ได้ตั้งแต่มาเป็นช่าง 30 กว่าปีนะคะ ก็เข้าสู่วงการดัดผมมาเลยเพราะเป็นงานที่ตกหลุมรักและก็ทุ่มเทในการทำงาน ช่างออนใช้รายละเอียดในการดัดนะคะ ทำอย่างระมัดระวังทำด้วยความประณีต เพราะว่าศิลปะบนเส้นผมก็คืองานดัดนะคะ ในแขนงงานดัดเป็นงานศิลปะที่มีเทคนิคและขั้นตอนในการทำนะคะ มีรายละเอียด มีสเต็ปในการทำงาน การแบ่งดัดนะคะ จะต้องแบ่งให้สม่ำเสมอนะคะ ดัดทั่วทั้งศีรษะนะคะ พันทั่วทั้งศีรษะทุกช่อของผมนะคะ คุณผู้หญิงอยากได้นะคะ น้ององค์หญิงอยากได้ก็คือหยิกทั่วทั้งที่ศีรษะค่ะ ด้านหน้าก็พันค่ะ เราจะจัดให้ เข้าที่นะคะ บางอันอาจจะเอียงนิดนึงนะคะ จากการที่พันแล้วช่างออนก็วางเลย ช่างออนก็จะจัดระเบียบนะคะ ให้แกนอยู่ในลักษณะที่สวยงามเรียงกันนะคะ แล้วเราจะทำการลงน้ำยาดัดนะคะ น้ำยาดัดต้องตรงกับสุขภาพของเส้นผม ผมของน้องอุ๋งอิงนะคะ เป็นผมที่เส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ม้วนในลักษณะที่เป็นผมยาวพันทบหลายรอบนะคะ การลงน้ำยาดัดจะต้องลงให้ชุ่มเลยนะคะ ช่างออนกับช่างน้องเมย์เข้าช่วยนะคะ น้องเมย์จะใส่วนอีกรอบหนึ่ง ช่างออนจะวนอีกรอบหนึ่ง น้ำยาจะวนทั้งหมด4รอบนะคะ ช่างออนวน2รอบ ช่างเมย์วน2รอบ รวมกันเป็น4รอบนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาดัดสูตรแข็งแรงให้กับผมของน้องอุ๋งอิงในวันนี้นะคะ อย่างที่ช่างออนพูดตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ 7 ชั่วโมงนะคะ ในการดัดศีรษะนี้ งานศิลปะบนเส้นผมมีรายละเอียด มีขั้นตอน มีสเต็ปการทำงาน แล้วก็มีเวลา หลังจากที่เราหยดน้ำยาทั่วทั้งศีรษะ เราจะใช้แล็บนะคะ พันเก็บความร้อนนะคะ เก็บความร้อนของร่างกายเพื่อให้อบ balance กันกับน้ำยานะ ให้น้ำยาได้ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ เราจะไม่ใช้เครื่องใดๆมากระตุ้นนะคะ จะใช้ความร้อนในร่างกายของน้องอมอิมนะคะ น้องอุ๋งอิงค่ะ ศีรษะนี้ทิ้งไว้นะคะ ทั้งหมด 50 นาที แล้วก็เราจะมาเช็คกันนะคะ ว่าเอ๊ะหยิกหรือยัง น้องอุ๋งอิงนะคะ หยดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมน้องอุ๋งอิงไม่หยิกมากเท่าที่ควรนะคะ การทำงานยังไม่ชุ่มฉ่ำเต็มที่ใส่น้ำยาไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้การทำงานได้ทำงานอย่างเต็มที่รายละเอียดและขั้นตอนในการดัดผมนะคะ ยิ่งผมยาวโดกหนานะคะ ก็ยิ่งต้องใช้น้ำยาเยอะ ใช้เวลาเยอะแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนในการทำงาน น้องอุ๋งอิงวันนี้นั่งหลายชั่วโมงแต่ก็สวยนะคะ เรามาเช็คนะคะ ทีนี้ทิ้งเวลาไว้เรามาเช็คอีกรอบนึงว่าหยิกตามที่เราต้องการหรือยัง เป็นสปริงเป็นเกลียวหรือยังนะคะ ได้ลอนเป็นเกลียวแล้วเราจะ ถอดแล็บออกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แฟนเพจช่างออนเสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม พิกัดร้านอยู่ใกล้สำนักงานประปามหาสารคามนะคะ ถอด ออกแล้วเราจะทำการล้างน้ำยาดัดเบอร์ที่1ออกนะคะ ขอบคุณน้องอุ๋งอิงนะคะ ได้ติดตามผลงานของเพจเสริมสวยกฤษณะ มหาสารคาม ในสื่อโซเชียลมีเดียวันนี้ตัดสินใจมาให้ทางร้านเราได้ดูแลนะคะ เราล้างน้ำยาดัดเบอร์ที่1ออกนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ไม่ให้น้ำยามีกลิ่นค่ะ ล้างออกไปนะคะ เราจะทำการล้างให้สะอาด เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำยาโกรกเนเธอร์ไลท์เบอร์ที่2นะคะ โกรกเพื่อล็อกนะคะ ล็อกโครงสร้างเส้นผมที่เราบังคับให้หยิกด้วยน้ำยาดัดเบอร์ที่1 เราไปทำการโกรกล็อกนะคะ ด้วยน้ำยาเบอร์ที่2 ทิ้งระยะเวลาไว้อีก 20 นาทีนะคะ แล้วเราจะมาแกะ แกนดัดออกแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าลอนผมดัดที่ได้ของน้องอุ๋งอิงในวันนี้จะเป็นเกลียวสวยขนาดไหนค่ะ วันนี้ช่างออนเสริมสวยกฤษณะมหาสารคามอยากให้เห็นสเต็ปขั้นตอนการทำงานในงานดัดผมนะคะ ที่ใครๆหลายคนจะบอกว่าดัดง่ายมันไม่ง่ายนะคะ มีรายละเอียด ลงน้ำยาดัด เสร็จแล้วทีนี้เราลงน้ำยาโกรกนะคะ ตัวนี้เป็นโกรกเนเธอร์ไลท์ช่างเมย์ช่างอ๋อมช่วยกันลงช่างออน ยืนถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะ ครบเวลาตามกำหนด 20 นาทีหลังจากเราใส่ตัวโกรกเนเธอร์ไลท์นะคะ เรามาถอดนะคะ ถอดแกนดัดออก ค่อยๆถอดตั้งแต่ท้ายทอยไล่เรียงขึ้นไปนะคะ การถอดจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถอดแกนแต่คลิปนี้ช่างออน speed ให้ไวขึ้นเพื่อไม่ให้ดูน่าเบื่อนะคะ ลอนเกลียวที่ได้จะเป็นเกลียวโปรเต้ที่สม่ำเสมอแล้วก็ชิดโคนนะคะ งานดัดผมเป็นงานที่มีรายละเอียดเป็นศิลปะบนเส้นผมที่ต้องใช้ความละเอียดใช้ ทักษะในการทำงานและก็ประสบการณ์ในการทำงาน ต้องทำด้วยความระมัดระวังและเชี่ยวชาญ ตั้งแต่วิเคราะห์สุขภาพเส้นผมนะคะ คุณผู้หญิงหลายๆท่านที่ เดินทางมาให้ช่างออนดูผมให้และเทสสุขภาพผมบางท่านอยากดัดแต่ผมไม่สามารถดัดได้ ช่างออนจะขอแนะนำนะคะ ผมที่ไม่ดัดที่ดัดไม่ได้เลยคือผมที่ผ่านการฟอกนะคะ ผ่านการฟอกเพื่อทำสีโทนพาสเทล ผมแบบนี้จะดัดไม่ได้นะคะ ผมที่ตักไฮไลท์ช่อใหญ่ๆนะคะ การตักไฮไลท์ที่เป็นช่อใหญ่ๆก็คือการทำมิติบนเส้นผมนั่นก็คือการฟอกแต่ฟอกเป็นบางช่วงช่อผมแบบนี้ก็อาจจะดัดได้แต่ต้องตรวจ test สุขภาพผมก่อนนะคะ งานดัดผมไม่ใช่ทุกสุขภาพผมจะสามารถดัดให้ออกมาสวยได้นะคะ ผมที่ไดรีดบ่อยๆด้วยความร้อนนะคะ รีดหนีบตรงบ่อยๆ ผมแบบนี้ก็ต้อง test สุขภาพผมก่อน ถ้าใครทักแชทมานะคะ อยากดัดราคาเท่าไหร่แบบนี้ราคาเท่าไหร่ช่างออนแนะนำเลยว่าให้เอาผมมาให้ช่างออนดูที่ร้านนะคะ ช่างออนเสริมสวยกฤษณะและทีมงานยินดีดูแลผมของคุณเราจะตรวจ test สุขภาพผมก่อนค่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในงานดัดที่ดีที่สุดนะคะ ผมที่ผ่านการฟอกสีเพื่อทำโทนพาสเทลหรือโทนสว่าง จะต้องเลี้ยงแล้วก็ตัดผมส่วนนั้นนะคะ ออกให้หมดก่อน ผมที่ผ่านการฟอกต้องตัดออกให้หมดก่อนค่ะ ถึงจะดัดได้ ผมของน้องอุ๋งอิงไม่ได้ผ่านการฟอกนะคะ ลอนที่ได้หลังจากดัดจะมีความเป็นสปริงนะคะ เป็นเกลียวสปริงที่มีความ สปริงตัวด้วยความที่เป็นเส้นใหญ่และผมไม่ได้ช้ำจากเคมีมาก เราเอาคุณน้องอุ๋งอิงมานอนที่อ่างสระใส่ตัวโกรกเนเธอร์ไลท์ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำยาชุ่มฉ่ำเข้าทั่วทุกอนูของเส้นผมค่ะ จะได้ล็อกโครงสร้างให้ อยู่ทนอยู่นานหลังจากนั้นเราทำการสระนะคะสระล้างสารแล้วเราจะบำรุงนะคะ ช่างออนก็ยังคุมงานไม่ห่างนะคะ ภายใต้การดูแลของช่างออนศีรษะนี้นะคะ บอกเลยว่าช่าง3คน ช่างเมย์ช่างน้องอ๋อมแล้วก็ช่างออนนะคะ ช่างออนคุมนะคะ งาน ลงมือทำแล้วก็บางส่วนก็ให้ทีมงานเข้าช่วย หลังจากบำรุงเราก็จะล้างให้สะอาดนะคะ ล้างผมให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาเช็ดให้หมาดๆนะคะ เช็ดให้หมาดแล้วใส่ตัว setting จับลอนสำหรับผมดัด ผมดัดจะดูแลไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ดูแลไม่ยาก ใช้ setting จับลอนกำกำขยำขยำนะคะ ลอนดัดที่ได้ก็จะอยู่ทรงนะคะ สวยเปรี้ยวสวยเท่นะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่บอกว่าดัดผมแล้วแก่ ช่างออนบอกเลยว่าดัดผมแล้วไม่แก่นะคะ น้องอุ๋งอิงสวยเปรี้ยวจากผมที่ตรงนะคะ ตรงมานานทำเกลียวลอนชั่วคราวก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยความที่ผมดกและเส้นใหญ่นะคะ วันนี้ตัดสินใจมาดัดก็ได้ลอนเปรี้ยวลอนเซอร์ๆนะคะ หยิกแบบนี้จะอยู่ได้เป็นปีนะคะ ปี2ปีก็ไม่คลายนะคะ นี่นะคะลอนที่ได้มีความเป็นสปริง สวยเข้าหน้าน้องอุ๋งอิงบอกว่าพี่ออนหนูเพาะชอบมากค่ะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูได้สวยนะคะ น้องอุ๋งอิง พี่ออนก็ขอบคุณนะคะที่มอบความไว้วางใจให้เสริมสวยกฤษณะ ช่างออนมหาสารคาม เสริมสวยกฤษณะวอลลุ่มมหาสารคามดูแลผมของคุณในวันนี้ค่ะ ลอนที่ได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ยาวมากๆเลย ขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจ เสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม อยู่ใกล้สำนักงานประปามหาสารคามถนนมหาชัยดำริ สามารถเข้ามาให้ช่างออนตรวจเทสสุขภาพผมก่อนการดัดได้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ นัดล็อกจองคิวล่วงหน้าได้ก่อนนะคะ ช่างออนจะได้อยู่ดูแลผมของคุณอย่างเต็มที่นะคะ นัดก่อนมาถึงได้ทำเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลารอคิวนาน ไม่ต้องพลาดโอกาสบางครั้งช่างออนอาจจะไม่อยู่ร้านคุณนัดก่อนนะคะ ลอนที่ได้นี่นะคะ หยิกสม่ำเสมอหยิกชิดโคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องอุ๋งอิง